ายบันเทิง
เหยียบตีน
เดี๋ยวบางสักวันบางคนผู้ใดครับล่องบอยครับเองบอกยังบ่เอง
ตรง
ลบบางลูกพี่
เจ้าอย่าจำสตาร์ทเด้อต้องให้ไฟแดงดับก่อนเด้
ใครขับใครขับครับ สายบันเทิงใครขับ driver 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 สายบันเทิงครับ
เห็นบอกไฟแดง
ตรงนี้ห้าวเดี๋ยวเนาะ โอ้ยนะ
พร้อมยกมือนะครับต้องเว้าไทย
อ๋อเสียต้องใส่พูดว่าคนขับเนาะผู้ใดไอ้นี่สันนี่ผู้ใด
พร้อมไหมครับ นักแข่งพร้อมไหมครับ
น้องน้องโอ้ กับพ่อคุณจัก เอาละครับ
อ้าว
ไป
อ้าว เกิดอะไรขึ้นพี่ชอเดี๋ยวเลยครับเดี๋ยวเขียวเขียวเดี๋ยวจะเห็นเขียวเขียวโผล่มาแล้ว
ธีรวัตรเอาธีรวัตรไปนะลำน้ำเซ็นไปก่อนครับโอ้ ลำน้ำเซ็นนี่ก็ไม่สนแล้วครับตอนนี้นะครับ บอกหัวซาเลยสายบันเทิงก็ประคองมาแล้วครับ ลำน้ำเซ็นนี่ขับดีเหมือนกันนะฮะดูลักษณะการขับกลางล้อนะครับ โอ้โหเนียนกริบเลยครับพี่ คือดูลักษณะการเติมคันเร่งของลำน้ำเซ็นนี่ถือว่าประสบการณ์ในการท่องเที่ยวป่าถือว่าใช้ได้นะครับการใช้งานเลยนะครับ กำลังเครื่องเรียกรอบได้ขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับลำน้ำเซ็นนะฮะนี่เห็นไหมครับเพราะว่าน้องคนนี้น่าจะมีทักษะสูงพอสมควรนะครับ ดูลักษณะการเติมคันเร่งเขานะครับการต่อเกียร์เขาไม่ธรรมดาเลยนะครับน่าจับตามองจริงๆครับ สำหรับสายบันเทิงเราก็บันเทิงไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้สน
ครับก็ร้องเพลงครับขับรถร้องเพลงไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆครับไม่ได้สน ล่องบอยบอกว่าเอา
โอ้ยร้องบอยยกโป้ให้ว่ากัน
ไปเรื่อยๆก่อน
โอ้ยจะแม่นเงินสายบันเทิง
คือจริงๆนะครับ สายของลองบอยวางเกมไปก็คือให้คุณไปก่อนแล้วกันคุณอย่าเผลอแล้วกัน โอ้จอมเหยียบโอ้จอมเหยียบตอนนั้น งานที่ยโสธรนะครับ ลองบอยเสียบเข้ามาอยู่ลำต้นๆเลยนะครับ
นั่นแหละครับ
จากที่ปล่อยเกมให้ไหลลื่นไปก่อนนะครับลองบอยมาเสียบแถวหลังครับ
มา บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่ชอบ นั่นคอยยองมาเลยนะคอยยองมาโน่นนะ อยู่กันเจ้า
ครับก็ขอชื่นชมนะครับการขับของ ลำน้ำเซินนะฮะ ก็ถือว่าวางเกมได้ดีนะครับ น้องคนนี้วางเกมได้ดีครับ
แกนหลุด แกนหลุดแกนหลุด
ถือว่าวางเกมได้ดีฮะ
แกนเข้าเหรอครับแกนโช้คหลุด
ผมดูจากการวางเกมการเติมคันเร่ง
อ๋อไม่เป็นไร ระวังนะพี่แกนโช้คออกมาจากออกจากโช้คเลย
ถือว่าใช้ได้นะครับ มันซื้ออย่างก่อน
เนี่ยครับแกน
ลำน้ำเซินก็เป็นเกียร์วะ ผู้ต่อไปเบอร์51ครับเบอร์45 ครับ
แกนหน้า ค่อยๆพี่ค่อยๆก่อน
5145ครับ เตรียมความพร้อมครับ
แกนหลุดแล้วครับแกนหลุด
ทุกคนสามหมอครับสามหมอ
พี่แกนโช้คหลุด
โอ้ค่ายใหญ่ได้นี่
โช้คหน้า
ในร้อยในร้อยเปลี่ยนสีมาใหม่วะในร้อยเปลี่ยนสีมาใหม่ครับคันนี้ครับ